ใกล้ๆเขาก็ได้ จิโก นี่จิโก
ต้นฉบับคลิปจากมิสเตอร์กองให้เสียงภาคไทยโดย
อนอันออ
ถ้าเกิดคลิปนี้มันสั้นๆยังไงก็ขอให้รู้ในว่าวันนี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ว่าขอโทษด้วยนะทุกคนเลยต้องเอาคลิปสั้นๆมาทำให้ก่อนนะอี
ไอพวกผีเวรวันนี้แหละกูจะยกเขาบ้านพวกมึงให้หมดเอาไม้กางเขนอันหนึ่งครับผมจะไปตบเกรียนผี
นี่เอาไป
thank you ให้คราวนี้มึงเสร็จกูแน่ไอพวกผีเวรฮะตัวดำๆแล้วมีตาเดียวซิกนี่แน่จริงก็เข้ามากูมีไม้กางเขน
วิชาตัวบอก จะเขียนอะไรเป็นยาว
ทำไมไม้กางเขนกูไม่ทำงานว่าอย่างนี้ต้องลองกับอีกตัวฟิกเตอร์กูมีไม้กางเขน
ไร้สาระครับเนี่ยผมว่าคุณโดนหลอกขายไม้กางเขนแล้วล่ะ
กูโดนหลอกขายไม้กางเขนของปลอมเหรอเนี่ยกูถึงว่าทำไมไม่ได้ผลอย่างนี้ต้องพึ่งอีกทางเดี๋ยวกูกลับมาปั๊บไอ้พวกผีเหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูต้องที่นี่แหละวิถีของยอดชาย <laughs> กูออกกำลังกายเสร็จกูจะออกไปเตะมึงไอ้พ่อค้าแล้วก็ไอ้พวกผีทุกตัวเดี๋ยวมึงเจอกู
1 2 1 2 เหนื่อย1 2 1 2
เจ้าอโดเคนโชลิวเคน ว้าจ้าเรา
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เฮ้
โนบนี่มึงมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยรีบออกไปทำงานปล้นบ้านผีได้แล้ว
กูออกกำลังกายอยู่อย่ามายุ่ง
อันก็รีบออกกำลังกายโง่ๆของมึงแล้วกลับมาทำงานได้แล้วไอ้ไข่เหลือง
<laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงตอนนี้กูได้พลังของยอดชายมาไว้ในครอบครองแล้วคราวนี้แหละกูจะตามไปหักคอพวกมึงให้หมดไอ้พวกผีเหี้ย
นับมึงเลยเย็ดแม่มตัวอะไร
เกะกะขวางตีนไอ้เตี้ยนี่มึงอยู่ไหนซีกโผล่ห่วงมากูจะฆ่ามึงเหอะเสียงนี่มัน
ฉันอยู่อะนั่นมันตัวอะไรวะน่ะจะช่างแม่งกูจะฆ่ามึงไอ้เจ้าวิชาตัวเบาว้าจ้าอะ
วิชาเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนนี่ทำได้แค่นี้แล้วไอ้ผีกระจอกไปไกลๆในที่สุดกูก็เจอมึง
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร
ก็กูนี่แหละโนบไงตายซะไอ้แม่เยอะแยะ นี่กูจะจับมึงบินเป็นโอริโอเลยไอ้เหี้ยนี่มาเดี๋ยวกูพาเล่นว่าวบินไปนู่นไป <laughs> เรียบร้อยมันจะฟิกเจอร์ตอนนี้ก็สู้กูไม่ได้แล้วจะมีผีตัวไหนหน้าโง่ฆ่ากูได้อีกโอ้ยเย่ พลังของยอดชายนี่มันสุดยอดจริงๆ